อย่างนี้ไม่ต้องโดน
เอามือแตะให้ได้
จริงๆก็
ไปลงไปเลยสองมาลงไปเลย นั่นแหละ ไม่ไรไม่ไรอย่านะไม่ใจให้ไปยืนยืดเส้นมา โอ้ โอ้ ชนะมาพัดลมก็มันไม่โดนพัดลม
ก็ดีพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่อยากได้พัดลมที่นั่ง เพราะว่าพี่เป็นคนขี้หนาว
ข้างล่างใช่ไหม
นั่งเมื่อย
พี่ไก่นะพี่ธรรมดาปาไม่ใช่
นั่งเมื่อยนั่งเมื่อย
ไม่ใช่คนนะ
อะไรพูดชื่อมันเลยนะ
พี่พูดชื่อเลย
พูดเลย
โบ้ คนนี้ นะพี่ เฮ้ยแต่วันนี้
ไป
มาฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างสองคน
ลงมาพูด
เบียร์
พูดไปที่หลัง
แจไป
ได้นะ
ไปเลยหนักๆลงเลย
เบียร์
เฮ้ยพูดเบียร์ก็ได้ไป เบียร์ก็ได้ไป เบียร์ก็ได้ไป
บี
ไป ไปไป ไปไป
ไปหมด
ไปได้หมด
ให้หมดพี่ไก่บอกไปให้หมด
ไอ้ตีแรงดีมากนะโอ้โหไวด้วยอ่ะโอ้
เขาไปเก็บ ติดเน็ตถ้าเป็นเราติดเน็ต เอ๊ะ อยากไม่อยาก
พี่เกก็แบ็คเฮล
หลวงพี่หาย
มันไปแล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่บอยเอามาอย่างร้อนมานวดให้ดีมันมีเขาบอกอย่างร้อนก็ดีมัน แต่เขาบอกว่าปีแล้วอ๋อบอกปีแล้ว เอามาแบบสูตรใหม่
มีตรงไหน
ก็ในเป่าอ่ะ เราก็ไปบอกเขาเลยอย่างร้อน
พี่บอกเองเลยพี่บอกปฏิเสธ
เอามานวดให้
อยากกินขนมจีนอยากกินขนมจีน
ตลาดนัดบ้านเราไงเออไปกิน อืม
สวยเอ็กสวย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอ็ก สุดยอด
คนนะสวยอ่ะ
สุดยอดเออสุดยอดสุดยอด
คนสวยคนสวย
เยี่ยม สวยงามมากสวยงามมากโอ้ย
ไม่จะถอนใส่พวกเลย
อ่า อืม สวยมาก
เดี๋ยวเขาก็ไม่มีแรงตีพอดี
อ่าละนั่นละดีมากโอ้ยนี่ดีมาก อ่ะเอาเชียร์แบตนะเชียร์แบตไม่เป็นไร
ก็เชียร์ดังเกิน
นะอ๋อ เขาเชียร์แบตเขาให้เสียงดังๆจะได้นักกีฬาจะได้มีกำลังใจ
มีปะ
เออ เออ
เสียได้นะห้ามนินทานะ
นี่ครับเสียเลยนะ
พี่บาย
ดูกล้องด้วยนะ
นี่ของใครอ่ะของใคร
ของพี่หนุ่ม
ของพี่หนุ่มเหรอ
เขาไม่ได้ดูแบตนะบางทีอะ เหี้ยบางทีกูรู้เรื่องหมดเลย
เออ
นี่ก็ชัด
เดี๋ยวไปเปิดดูแม่งเสียงลั่นเลยอ่ะ
อันนี้กลิ่นไม่ชัดพี่
อันนี้แบบไหนอ่ะ
แต่ดีอย่างหนึ่ง อันนั้นแหละผมแกะแล้ว
อ๋อโอเคเฮ้ยแต่น่ารักดินี่
พี่รู้ไหม พี่ชายบอกว่าเขาจะสั่งหาไว้พี่
เออเออ
แล้วมันอาจจะเลิกแล้วพวกมันปล่อยให้พี่คนเดียว
ไอ้แต่รูปร่างน่ารักดีนะ
ใช่พี่แต่นี่ใช่พี่3%เอง
เออ
จากปกติมัน5เหลือ3เอง
น่ารักดีว่ะ
เบาหน่อย
ไอเนี่ยเฉพาะไอ้นี่พี่ก็ชอบไปเนี่ย
ใช่พี่ นั่นแน่ชอบดูเลย
เออเออ
ดูนะ
โลโก้เนี่ย
เปล่าเขาเรียกว่า Slurpee
เออ เออเนี่ยน่ารักเนี่ย
อืม
นะ
ใช่ ไม่หวานมากด้วย
อืม
เออ
เลิกได้เปล่า
อันนี้อะไรน้ำ
พี่ ถ้าเลิก ถ้าอยากเลิกก็เลิกนะแต่ถ้าเลิกไม่ได้อะ
น้ำแร่น้ำแร่หรือว่าแตงโม
สั่งผม
น้ำแร่หรือว่าแตงโม
แตงโม
เออแตงโมโอเค
แต่นี่ก็เดี๋ยวก็พี่เนี่ยพอพี่จะสั่งผมก็ต้องเอาด้วยพี่นึกออกป่ะ
อ่า
ผมมันจะหมดพอพี่สั่งผมก็สั่งของผมด้วยไง
<laughs> พี่ชอบพอมันลอง
คลิปนี้พี่หนุ่มไม่ต้องดูแบตแล้ว
เออเออ
ดู Slurpee กัน
ถ้าเลิกได้ก็เลิกถ้าเลิกไม่ได้
ฮะ
ไม่มีแล้วพี่กับพี่บูปรึกษาอยู่ในนี้หมดเลย
พี่ไม่ค่ะ
เออ
ผมก็ดู รู้เรื่องหมดเลย
เออเลอ
ใช่
พี่ตายของใคร
ไอ้พี่ไก่ที่เสียงดังเนี่ย
นี่แหละ
ของพี่หนุ่มเหรอ
พี่หนุ่มอย่าไปเชื่อเขา
อ๋อตอนที่คุยกัน
เออเออ
ไอ้บูมันมาปรึกษาพี่นะ
เออนั่นแหละผมก็ฟังโอ้โหแม่งรู้เรื่องหมดเลยเอา
เออโอ้เออ เหรอพี่ไม่ได้เล่าแต่เรารู้เรื่องหมดเลยนะ
เออ รู้เรื่องหมดเลย
เมื่อไหร่จะไปดีทำพี่นะ
ไม่ได้พูดพอดีอันนั้นเป็นปะ
นินทาเลยนินทาเลยทำท่านินทาเลยรู้อยู่
นี่อันนั้นพอดีโชคดีที่ว่ามันมาปรึกษาไม่ได้นินทาใคร
เออได้ปรึกษาดีนะปรึกษาเออ
ไม่ได้นินทาใคร
ใจร้ายมาก
<laughs> พูดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> พูดอะไร ตอนนี้ไม่ได้เชียร์ได้เดียวนะเอ็ดสวยมากสวยมากสวยมาก <laughs> อ้าวห้องจับอยู่มันทำอะไรไม่ได้นอกจากเชียร์สวยมากเยี่ยม มาถูกทางละ เอาละนั่นแหละ
เสียงดังด้วยเสียงดังด้วย
นั่นแหละ ไม่ทันไม่เป็นไรเอาใหม่
พี่การเดี๋ยวกลับก่อนนะพี่
ครับ
เป็นไงพี่กินข้าวเหรอ
เฮ้ยแล้วเท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
พี่ไปเอา
อันละ180
ของให้พี่
180กี่อันนะ
10 อันที่หนึ่งกล่อง
1,800โอเค
เอาของให้พี่
มาไปเอาที่เราไปเอาไปนั่นดิเอานั่นของเขาเออ ไปมานั่นแหละไปเอาไปแชร์ไป
พี่รู้ป่าวว่าไอ้พวกที่มันเปิดร้านขายปลีกอ่ะ ขายเท่าไหร่280
อืม เฮ้ยแต่เนี้ย
วันหนึ่งแม่งขาย 10 อัน1,000แล้วนะ
ไอ้แพ็กเกจมันในนั่นดีอ่ะ
ขายตลาดนัดอ่ะ
มันชาร์จแบต
ใช่แพ็กเกจมันดีเลยเออมันทำในรูปร่างดี
เอาง่ายๆพี่ ร้านที่ภูเก็ตอ่ะหนึ่งร้าน ส่งสวยจรวด 450,000คิดดูมัน
เออ มันกำไรเออใช่
ต้องขายกำไรเท่าไหร่วะ เพื่อนผมอยู่ข้างร้านมันเลยไงมันก็ไปตลอด
ยกเดี๋ยวกุ๊กมันนะไปเอาของให้เลยมันพอดีปัญหาเจอพอดี ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่า ไม่ถูกใจก็ต้องถูกใจ ไปดิ
ไม่เอาออกไปเดี๋ยวเขาไม่รู้
พี่หยกไปต้องอาบน้ำอยู่
ฮะ
อาบน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวเราพูดกัน
กลับแล้วพี่
อยากโก้ก็รู้จักพี่หน่อยรออยู่ หน่วย
เอาอีกหน่อยก็ได้เอออีกหน่อยเอออยู่อีกหน่อยโอ้ไม่ได้
ดูไป พี่ศักดิ์วันอังคารนะ
ครับผม
เออ
อะไรอีกวะ
น้ำแกง
อ๋อ ที่หน้าที่ร้าน
วันอะไรวัน
อัง
อะไรวันอะไรอ่ะ
คารนะ
ทำไมอ่ะแล้วกี่โมงอ่ะ
ก็ตีแบบเสร็จ
ก็วันอังคารเลยพี่
อ๋อตีแบดเสร็จด้วย
หรือเราจะวันจันทร์เสร็จแล้วเราไป
วันจันทร์วันจันทร์
เรียน
อ๋อแล้วจะไปได้เหรอจะไป
ก็ถ้าเกิด2 ทุ่มก็เร็วหน่อย
อ๋อแล้วก็อยู่ยาวแล้วมีกี่คน
เมื่อกี้คุยปุ๊บก็ว่างปุ๊บก็ไปได้ถ้าเกิดวันอังคารนะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดวันอังคารคือแสดงว่า
ตีแบตเสร็จแล้วไป
ไปใช่ไหมโอเคได้ล็อก
หรือ จะเป็นวันจันทร์ ปุ๊บ
ถ้า
หรือเป็นวันจันทร์ดีไหม
ได้ค่ะได้
ผมว่าคุณได้มากกว่า เพราะสองเอาแล้วแต่ออกเพราะว่าเพราะมัน 2 ทุ่ม
จะได้หาเรื่อง จะได้หาเรื่องออกจากบ้านด้วยพี่
มาวันอังคารก็จะได้มันจะได้เพราะมันเหนื่อยๆแล้วใช่ไหมมันก็เดี๋ยวก็ดึกอีกวันจันทร์
ไง แจนอยู่เปล่า2 ทุ่มอ่ะ
เพราะว่า
ไอ้กุ๊กมาเปล่า2 ทุ่ม วันจันทร์อ่ะ
วันจันทร์ได้
บอกไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวถามเจก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันอังคารเนี่ยเขาตีแบบ
เราออกไปด้วยกัน
ทุ่มกว่าแล้วกลายเป็นว่ามัน
4 ทุ่มครึ่ง
เออต้องมามันจะเริ่ม4 ทุ่มเลยเอาว่า ก็ลองดูว่าจันทร์อังคารก่อนแล้วกันรับทราบไหมแล้วก็
เดี๋ยวอังคารดีกว่า
ไป แล้วแต่นะแล้วแต่บอกมา ว่า
หรือถ้าเกิดอังคารก็สะดวกเหมือนกันนะ
แล้วแต่อังคารก็ได้ก็อังคารแล้วแต่ ก็คือที่ผมจะได้เตรียมชุดมาอะไรให้เรียบร้อย แน่เลยนะคิวเราเนี่ย
หนูก็ไม่ตี
เออเป็นอังคารดีพี่
ได้
ที่มีแม่งอยู่ข้างหน้าไม่ตลอดเลยมันอยู่หน้าแชร์เลย
อาแจนจะได้
เออ ผมกลัวเหนื่อยที่บ้านเลย
จะมาแล้วป่ะ
ไม่เอาห้ามนินทาอยู่ใกล้คน
ครับตี
เอองั้นเดี๋ยวถามผู้ก่อนเดี๋ยวถามผู้ก่อนถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ได้ปะ
ไปมา ยกมา
แล้วงานแจนได้กินมาแน่
แล้วพี่ไม่แย่งที่นั่งแล้ว
ไม่จริง ครับในคนลงไหมครับ
ครับหายไปไหนนั่งงานยุ่งเหรอ
เลิกช้า
ฮะ
เลิกช้า
อ๋อไม่ได้มาร่วมเดือนเลยนะ
ไม่ถึง
เหรอ
2 อาทิตย์มั้ง
เฮ้ยทำไมพี่คิดว่ารู้สึกว่ามันนานวะไม่ได้เจอเรา
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
ฮะ
ประมาณ2 อาทิตย์
ครับเอา
เหรอ นึกว่ารู้สึกว่าโอ้ไม่ได้
ได้อยู่มึงดิ
นั่งเจอกับเราปีที่แล้ว
เป็นใจแล้วเธอไปน้องมานั่งหน่อยก็
ฮะ
ไอเปอร์ไอเปอร์
น้องนั่งเลยน้อง น้องนั่งเลยเดี๋ยวพี่จะนอนละ
หายไปเลยเปอร์
นะเหนื่อยไหมพี่ไก่ เหนื่อยไหม
ขายลง
เออถ้าเราตบมุกทันอะเราก็ไม่เหนื่อยแล้วพี่ตบไม่ค่อยทัน
โอ้อัดแบบนี้ไม่ดีเลยเนาะ พูดอะไร เชียร์ได้อย่างเดียวเลย อ้าวพี่หนุ่มจัดไป โบ๊ะนั่น
หัว หัวพี่เอ็กซ์เต็ม
โบ๊ะโบ๊ะ
พี่หนุ่มจะหมดแรงได้อีกโบ๊ะ
เอาแรปเปอร์ไปไหนวะเนี่ย
เลิกงานช้า
เนี่ยมันกำลังดิ้งอยู่
ไม่รู้
มันกำลังอัพยาวอ่ะ
ดิ้งอยู่เลยเปอร์
ไหนบอกประชุมเรื่องช้า
อืม
พอเข้าโหมดทำงานก็เรียนแบบ
อืม
เอาเลยแจนลงไปเลยเดี๋ยวเขาไม่นั่น
เอาเลยลงเลยครับ
ยกไป